วิชารู้สันดานคน EP 3 สร้างความเชื่อใจใน 5 นาที ด้วยศาสตร์เงาสะท้อน เคยสงสัยไหมครับทำไมบางคนคุยกับใครแป๊บเดียว ก็สนิทกับเขาทันทีทำไมเขามีเสน่ห์ดึงดูดอย่างน่าประหลาดใจ และเพื่อนๆก็เป็นคนนั้นได้เหมือนกันครับ ถ้าใช้ 3 วิธีจากศาสตร์เงาสะท้อนนี้ วิธีที่ 1 สะท้อนท่าทาง เช่นถ้าเขาเอนตัวไปข้างหน้า รอ 3-5 วินาที แล้วค่อยๆ เอนตัวตาม ถ้าเขากอดอก คุณก็กอดบ้าง แต่ไม่ต้องเหมือนทุกอย่างนะครับทำแค่ 70%พอ จะได้ไม่เห็นชัดเจน วิธีที่ 2 สะท้อนคำพูด ใช้คำเดียวกับที่เขาใช้ เช่นถ้าเขาพูดว่า ผมกังวลกับเรื่องนี้มากเลย เพื่อนๆอาจจะตอบว่าที่คุณกังวลผมเข้าใจครับ การใช้คำเดียวกันจะทำให้สมองของพวกเขารู้สึกว่าเพื่อนๆอยู่ทีมเดียวกันครับ และวิธีที่ 3 สะท้อนจังหวะการพูด โดยการปรับจังหวะการพูดให้ใกล้เคียงกับเขา คนพูดเร็วก็เร็วตาม คนพูดช้าก็ช้าด้วย การปรับจังหวะให้ตรงกัน จะสร้างความเชื่อมโยงกับเขาได้ลึกซึ้งมากๆเลยครับ ที่ทำแบบนี้เพราะสมองคนเราเหมือนถูกตั้งโปรแกรมให้ชอบคนที่เหมือนตัวเอง ถ้าใครสะท้อนพฤติกรรมเรา เราจะรู้สึกเชื่อมโยง และไว้ใจเขาโดยอัตโนมัติเลยครับ แต่ต้องทำให้เนียนนะครับ อย่าให้เขารู้ว่าเรากำลังใช้เงาสะท้อน เพราะถ้าเขารู้เขาจะมองเราเป็นศัตรูทันทีเลยครับ เพื่อนๆเคยใช้หรือเคยเจอคนที่ใช้เทคนิคนี้บ้างไหมครับ มาแชร์กันหน่อย เจอกันต่อ EP 4 ครับ กดติดตาม Baby ไว้เลย